ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาที่เกมแมวกันอีกแล้วนะครับผมนะก็อยู่ที่ทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็จะไปจบที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมยาวๆกันไปนะไปลุย นะครับผมเฮ้บ ก็สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมยาวไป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  ดูมันนิ่งเลยนะฮะโอ้โหปั่นไปกี่ทีก็นิ่งนิ่งสนิทนะครับผมเออพัดเข้ามาแล้วดอกแรกนะแหมเราไม่มีต่อด้วยนะยาวไปยาวไปยาวไปโอ้โหนิ่งจัด อือแข็งจริงแข็งเกินเออซูชิกับพัดมาฮึบโอเคนะได้เจไปต่อโอ้โหยาวไปยาวไปยาวไปอืมเคมาเบาๆก่อนแล้วคูณสี่บล็อกเข้าไปดอกนี้สิบสองบาทนะครับผมโอ้โหแล้ว คิวมาอีกนะฮะอืมเราไม่มีต่อนะแหมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆมาเรียงๆเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดบ่านะครับผมหนึ่งคนก็มีหลายท่าแต่สงสารหมาที่มันมีท่าเดียวมับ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 บอเข้าไปนะฮะอืมโอเคซูชิมานะฮะโอ้โห สวยๆแล้ววายกับแมวเข้าไปอีกดอกนี้ร้อยเจ็ดสิบสองบาทแล้วคิวมาคูณสิบเข้าไปดีดอกนี้อืมแล้วสิบมาต่อบอเข้าไปนะวายยังเข้าอยู่โคตรไกลเลยแต่ก็ไม่ได้ใช้นะโอ้โหเสียดายวายจัดๆนะผมวายอยู่ไกลเกินแต่ไม่เป็นไรนะดอกนี้ก็สวยๆแล้วนะฮะมาถึงก็สองร้อยกว่าบาทกันไปแล้วแหมเรามันก็โตนะฮะเราก็ปล่อยไหลกันไปเลยนะครับผมยาวไปยาวไปยาวไปฮึบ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 โอเคซูชิมากับเจนะเมื่อกี้นะโอเคยาวไปต่อยาวไปต่อโอ้โหเจมาบล็อกเข้าไปนะฮึบอ๋อหืม ฮึบอืม เออเจมา อือหือ เพิ่มเบ็ดกันหน่อยแล้วใจกันหน่อยนะตอนนี้ คิวมากับเค คูณสี่เข้าไปดีไอ้คูณสองนะ โอ้โหเราไม่ได้ใช้ต่อนะแหม่ เออซูชิกับเจมานะ ฮึบ สิบไปต่อนะผมมีต่อไหมไลคิวมาต่อนะแล้วโคมไฟไปอีกนะผมแล้วพัดมาอีกนะโอ้ไหลๆฮึบอือสิบมาแล้วคูณสองก็ไม่ดี โอ้โหไหลนิดไหลหน่อยนะก็ยังดีกว่าไม่ไหลนะฮะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงโอเคเอมาแล้วนะครับผมโอ้โห นะฮะอย่าไปอย่าไปอย่าไปโอ้โหสิบมาอืม เราไม่ได้ต่อนะเสียดายนะฮะ โอเคสิบมาก่อนนะครับผมแล้วโอ้โห มันทีเดียวหยุดเว้ยเฮ้ยโอเค เฮ้บ โอเค โอ้ยกองดอกนี้ร้อยหนึ่งแล้วพัดพัดอย่างเยอะนะผมได้ไปเก้าสิบสองโอ้โหเค คิวมากับซูชิแล้วซูชิมาต่อโอ้โห นะได้ไปสองร้อยนะผมดอกนี้นะฮะ แหม่ อย่าไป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  เฮิบ เฮิบซูชิมา อืม เฮ้ยเฮ้ย scatter มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่า เอาหน่อยลูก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 เย้เฮลเออนั่นแหละเข้าแล้วสวยงามพระรามเก้าพลาซ่า เออ เริ่มไป เฮ้ย อืมนิ่ง โอเคคูณสี่คูณสี่เข้าไปนะครับผม อืม เอ้ยชุดนี้ชุดใหญ่หน่อยคูณแปดเข้าไปดี มาอีกมาอีกโอ้โหไม่มานะอย่าไปเรื่อยอย่าไปเรื่อยนะครับผมเอากันต่อกันต่อโอ้โหไม่มาเลยนะฮะแม่เอ๋ยอืมนิ่งเลย เฮ้บ เอาหน่อยลูกเอ้ย เออซูชิมาก็ยังดีแม่ เออเอมาต่อมีต่อไหม เจมาแล้วคูณเข้าไปดีฮึบ เออพัดก็ยังมา โอ้โหแล้วมันหยุดนะแม่ดอกนี้ไม่เป็นไรนะดีกว่าไม่ได้นะโอ้โห ขึ้นมาสองร้อยนะครับผม เออเออเคมาเบาๆไป มีต่อไหมเฮ้บ โอ้โหนิ่ง เออเจมา โอเค อืม อยากชอบเลยนะครับผม ได้ไปสามร้อยสามสิบนะฮะเมื่อกี้ ไปกันต่อไปกันต่อเอาอีกสักหน่อยเอาอีกสักหน่อยนะครับผม อืมเพิ่มตังค์หน่อยละกันนะฮะเพิ่มเบ็ดเข้าไปนะครับผมเพิ่มอย่าไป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 เออพัดมาคูณบับเข้าไปดอกนี้สี่ห้าบาทโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องขอแตกเยอะๆหน่อยลูกเอ้ย นะแตกให้สมกับเบ็ดหน่อย ไป โอ้โหนิ่งโอเคมาดอกนี้ดอกใหญ่นะได้ไปเก้าสิบนะครับผมไปนะไปนะเออโอ้โหดอกนี้ใหญ่จริงปาบเข้าไปดอกนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับผมโอ้โหรู้เรื่องรู้เรื่องกระเบื้องล้าวเลยนะฮะโอ้โห อยากชอบเลยนะครับผม ไปไปไปไหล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 ไปโอ้โห เฮ้ย อ่ะอย่าไปอย่าไปอย่าไปเออนั่นแหละ ฮึบแม่ โอเค เอาหน่อยลูกเอ้ยเอาหน่อยลูกเอ้ย ขอแบบจังๆหน่อยจังๆหน่อยสักดอก โอ้โห ดูมัน เฮ้ยอืมชุดใหญ่จริงมาปรับบอเข้าไปดอกนี้สามร้อยสิบสองบาทนะโอ้โหแล้วเจมาปรับเข้าไปนะผมสามสิบหกบาทอือหืออย่างชอบเลยนะครับผม ผมว่า ผม ผมพอก่อนดีกว่าจากที่กดมาช่วงหลังนะผมว่ามันก็ ไม่ค่อยไหลนะฮะแล้วก็เริ่มเริ่มดูดอยู่เหมือนกันนะก็ใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมนะก็ เดี๋ยวเรามีวิธีสมัครให้ดูกันด้วยนะสำหรับคนที่อยากจะลองสมัครนะครับผมส่วนใครที่อยากเข้าเล่นนะลิงก์ทางเข้าอยู่ทางใต้คอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้นะครับผมไป เว็บ อ่านี่ก็เป็นวิธีการสมัครสมาชิกของ ยูฟาสไซแปดแปดห้าก็สมัครยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมนะขั้นตอนที่หนึ่งนะก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปสิบหลักนะเบอร์โทรของท่านนะครับผมเมื่อกรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะฮะแล้วก็กดยืนยันเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีรหัส โอ ที พี เข้ามาสี่หลักนะก็เราก็กรอกรหัส โอ ที พี จากมือถือของท่านนะเข้าไปเลยนะครับผมสี่หลักนะก็จะไปสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับผมนะกรอกกันเลย ฮึบนี่ฮะขั้นตอนที่สามนะครับผมก็เลือกรหัสผ่านของท่านนะใส่รหัสผ่านของท่านเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกธนาคารของท่านนะกรอกเลขที่บัญชีเข้าไปนะเท่านี้ก็เป็นอันสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็ เลือกเลยนะฮะว่าจะไปเล่นสล็อตนะเกมกีฬาหรือคาสิโนนะครับผมก็เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับผมเว็บ